โมเมนต์น่ารักแพทริเซียอ่านนิทานน้องเอลิเซียตาแป๋วตั้งใจฟังมาก ยิ่งเห็นก็ยิ่งหลงรักเลยจริงๆค่ะสำหรับน้องเอลิเซียลูกสาวของแพทริเซีย กู๊ดกับสามีหนุ่มโน๊ต วิเศษ ที่ถึงแม้ว่าเพิ่งจะคลอดลืมตาดูโลกได้เพียงไม่กี่เดือน แต่ก็สามารถครองใจพี่ๆแฟนคลับได้มากมายแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นซุปตาฟันน้ำนมไปอีกคนแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดโน๊ต วิเศษนั้นก็ได้เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของภรรยาสาวขณะที่แพทริเซียนั้นกำลังนั่งอ่านนิทาน พร้อมกับโอบกอดน้องเอลิเซียไว้ในอ้อมแขน โดยหนูน้อยนั้นก็ตั้งใจฟังอย่างจริงจังเลยล่ะค่ะ คุณแม่อ่านนิทานให้น้องเก่งจังเลยครับ Bedtime Story ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆนั้นต่างเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของน้องเอลิเซียกันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ อาทิแม่อุ้มท้องมาเก้าเดือนทำไมหน้าเหมือนพ่อขนาดนี้คะลูก น่ารัก ตาเหมือนคุณแม่มากเลยค่ะ ส่วนใบหน้ารวมๆนั้นลูกสาวคุณพ่อ เหมือนคุณแม่อุ้มคุณพ่อย่อส่วนเลย แก้มหนูจะแตกแล้ว พอเริ่มโตเริ่มสวยเหมือนคุณแม่ละเป็นต้น แก้มหน้าฟัดขึ้นทุกวันเลยล่ะค่ะหนูเอลิเซีย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ